สวัสดีครับผมพบกับผมไม้กับเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็มารีวิว Mortos กันอีกแล้วกำลังมาแรงนะ เพราะว่าเป็นฮีโร่ใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ที่จะมาเล่นนะผมก็จะมาเล่นเป็นเซตสาย critical หรือว่าสาย damage นั่นเองนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วลองเล่นสายแบบออกไอเทมแท้งมาค่อนข้างเยอะนะ หลายๆคอมเมนต์ก็บอกเฮ้ยพี่ลองเล่นสาย critical ดูหน่อยก็เลยจัดไปครับ ส่วนเรื่อง skill จะไม่พูดถึงแล้วนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วพูดไปแล้วไอเทมชิ้นแรกนะครับออกมาเป็นรองเท้าเพิ่มความเร็วในการโจมตี 15% นะครับ ก็เอาไว้ตีรัวๆนั่นเอง ชิ้นที่2ออกมาเป็นดาบแดง cri นะครับไอเทมชิ้นนี้ก็โอกาส critical 20% แล้วก็ตีเร็ว 30% เลยนะ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% ด้วย แล้วก็สร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 50% นะครับ ส่วนชิ้นที่ 3 ออกมาเป็นมุรามาสะนะไอเทมชิ้นนี้ก็เจาะเกราะบวก 45% แล้วก็เมื่อใกล้ตายก็จะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งนะครับผม ส่วนชิ้นต่อมาชิ้นที่ 4 ครับ ออกมาเป็น ดาบชมพูแล้วกันครับไอเทมชิ้นนี้ก็ เพิ่มโอกาส critical ถึง 30% ด้วยกัน แล้วก็บวกพลังโจมตี 100 หน่วยด้วยนะครับผมทำให้ติด cri บ่อยขึ้น แล้วก็ไอเทมชิ้นที่ 5 ออกมาเป็นขวานน้ำแข็งครับไอเทมชิ้นนี้ก็เมื่อเราทำการโจมตีศัตรูก็จะทำให้ศัตรูติด slow 25% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรา 10% นะครับทำให้ไล่ kill ง่ายขึ้น แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายดาบแดงครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็บวกพลังโจมตี 200 หน่วย แล้วก็เมื่อ HP น้อยกว่า 50% นะเป้าหมายก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% ด้วยเอาไว้ไล่ kill รัวๆครับสำหรับเซตนี้โอเค ครับผมก็เดี๋ยวจะกดไปกับหลิว 2 คนนะครับผมเหมือนเดิมนั่นเอง กดไปเลยชวนมา มาสิจ๊ะโอเค ก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะสำหรับผู้ชมที่รับชมกันอยู่นะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับผม อ้าวจับคิวค่อนข้างรวดเร็วเซิร์ฟไทยผู้เล่นเยอะมากนะ โอเค น่าจะไม่มีใครแย่งผมเล่นอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องเติมก่อนครับหลังจากนั้น2อาทิตย์มันถึงจะเปิดขายเป็นโกหรือว่าทองนั่นเองนะก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีผู้เล่นสายฟรีเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ดีอย่างเนาะ เห็นข้อแตกต่างแบบนิดหนึ่งก็ยังดีอะเพราะว่าบางคนมันเติมไงบางคนมันไม่เติมอะไรอย่างงี้ไง ก็โอเคครับผมแบบนี้ก็ เพราะมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรเกินไปนะ โอมาเลยจะเอา fighter 3ตัวเหรอ อี <laughs> โอเคโอเค เอาก็เอาครับผม คือเมื่อกี้ตัวตลกบอกว่า damage ไม่พอนะครับผมก็เลยบอกว่าพอนะ คือมันก็โอเคนิดหนึ่งตรงที่ว่าบางคนมันเติมไงคนเติมกับคนไม่เติมมันก็ถือได้ว่าเห็นข้อแตกต่างกันมากไหมก็ไม่มากนะเพราะว่ามันก็เปิดขายเป็น เหรียญด้วยนะครับผมแค่รอ2อาทิตย์เองยกเว้นบางตัวที่มันติดลิขสิทธิ์นะ มันก็ไม่สามารถขายเป็นเหรียญทองได้เนื่องจากมันก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไง มันก็เลยต้องแบบขายเป็นตังเติมเท่านั้นอะไรอย่างนี้ก็ต้อง แฟร์ๆกันไปครับ ก็ สำหรับทีมผมนะครับมี fighter 3ตัว mage 1 sup 1นะฝั่งของเขามี fighter 1 carry 1 tank 1 assassin 1 mage 1นะครับผมฝั่งของผมก็จะมี rank con เป็นผมแล้วก็ diamond 4คนด้วยกัน ริปโป้ร่างนี้นี่สวยมากนะริปโป้ฝั่งผมอะ skin แต่ว่า หน้าเข้าเกมเนี้ยมันดูไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเหมือนดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันเหมือนกำลังหื่นกามากอะ แต่ว่าในเกมนี่ริปโป้ตัวนี้นี่เป็น skin ที่สวยมากนะริปโป้ร่างทอง จัดไป เรื่อง heal ฝั่งผมค่อนข้างได้เปรียบครับเอามาถึง4คนด้วยกันเลยนะ heal มีผมเอา spell ระเบิดตัวมาคนเดียว fighter 3ตัวนี้จะยังไงกันเนี่ย ก็มารอลุ้นกันครับผม เดี๋ยวผมเอา โอเคเดี๋ยวฟาร์ม buff ฟ้าไว้ให้หลิวแล้วกันเนาะ หลิวเขาจะได้แบบ heal ให้ผมรัวๆนั่นเอง ไหนๆก็ไม่มี assassin แล้วอะ ใครจะฟาร์มก็ฟาร์มไปเถอะ <laughs> นี่ rank diamond rank con นะเนี่ยไม่มี assassin ตีไป การที่ heal แบบนี้นะครับผม skill heal ของเพน่านี่ทำให้เราเพิ่มความในการโจมตีด้วยนะ skill heal ของเพน่า เมื่อไหร่จะตายเนี่ยโอเค กว่าจะตาย สำหรับหลายๆคนที่บอกว่าตัวนี้เดินช้าจริงๆมันไม่ได้เดินช้านะครับแต่ว่าตัวมันใหญ่นั่นเอง มันก็เลยดูเหมือนว่าเดินช้าเฉยๆนะมันก็เดินพอๆกันนะครับผม เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยก็ได้มา กดฮิวมาเพิ่มความในการสวยงามครับผม First Blood โอ้ไม่ได้เหรอมีคนตายไปก่อนนะเลนล่างใช่ไหม เสียดายครับผมนึกว่าได้ First Blood นะ ตีไป น่าจะแตกอยู่ไหม น่าจะแตกอยู่ไหมขวดเร็วมาก น่าจะแตกอยู่ไหมไม่แตกครับไม่แตกถอยดีกว่าถอยดีกว่า ไม่แตก เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ เกือบได้ป้อมละรีบเคลียร์คลิปเลย โอ้มันมากันแล้วอ่ะ มันมากันก็น่าจะได้อยู่นะเข้าไปเลยเข้าไปเลยปะ เอาเลย หวดป้อมครับ เอามาด้วยเอามาด้วยเอามาด้วย ได้อยู่ skill 3มาแล้วหลิว โอ้โหหลิวไม่รีบตามมาเมื่อกี้ฮะเฮ้ยนาครอสโอ้โหเยอะเยอะอย่างนี้ไม่มี skill 3ด้วย สู้หน่อยสู้หน่อยสวยมันจะตายแล้ว โอ้โห slow ไอตัวตลก slow นาครอสก็ยังดี ขอสักตัวขอสักตัวดิวะ โอ้โห ซากสองเลยนะเมื่อกี้ทั้งกิลเดอร์แล้วก็ นาครอสนะครับผมแต่ว่าเก็บไม่ได้สักตัวเลยอะ เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ครับมังกรเกิดแล้วนะเพื่อน สำหรับคนที่ถามว่าตีมังกรได้อะไรก็คือได้รับ EXP ทั้งทีมนะครับแล้วก็ได้รับโกทั้งทีมนั่นเอง มา ตีมังกรกันหน่อย คือฝั่งของผมตีมังกรค่อนข้างลำบากนะครับเนื่องจากไม่มี assassin นะ แต่ว่าฝั่งของเขานี่ตีง่ายเพราะมีนาครอสอยู่นั่นเองเราก็เลยมาเฝ้ามังกรกันดีกว่าเนาะ เราไม่ได้ตีก็อยากให้เขาได้ตีแต่ว่าบวกกันแล้วเหรอ เอาไง เฮ้ยล่างล่างล่างลิโป้โดนล้วง เอาต่อดิเอาต่อดิต่อดิมีทุบอยู่ระเบิดสวย ได้อยู่ได้อยู่ บวกต่อบวกต่อ สวยงาม ต่อเลยต่อเลยยาวไปยาวไป เยี่ยม ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วแต่ว่านะ ขอสักทีเถอะวะ ขอสักทีเถอะวะนี่สวยงาม มังกรต่อเลยมา รีบเอามังกรได้เปรียบ กลุ่มความได้เปรียบก่อนครับตีมังกร ทำให้เลเวลเรานำห่างยิ่งขึ้นแล้วก็ GPM หรือว่า Gold นั่นเองนำห่างยิ่งขึ้นนะ ถือว่าค่อนข้างทำดีครับผมสกอร์ตอนนี้สูสีนะ5-5 นะครับผม สำหรับสาย damage ที่ผมเล่นนี้ตัวจะค่อนข้างบางหน่อยนะครับแต่ว่าจะทดแทนมาด้วย damage ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยนะทำให้แบบไล่คิวค่อนข้างมันแต่ว่าไม่สามารถยืนรับ damage ได้นานๆสักเท่าไหร่นะ นาครอสขอเต่าเถอะวะขอเต่าเถอะวะเพื่อนโอเคได้เต่านี่ต่อเลยผมว่าผม solo queue ได้ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ไปไหนแล้ววะ โหเสียดายว่ะ โดนมันกดใช้ skill ฟาร์ม creep slow ผมนะ โอ้โหวิลเลต ultimate แล้วนะครับ ตอนนี้ carry ทีมของเขาเหมือนจะเกิดนะ ไม่ตลกครับ เอา buff ฟ้าให้ริวก่อน โอเค ไปลุยต่อเลนกลางเลนกลาง เยอะแล้วไง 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 เยอะแล้วไงล่ะ เอาปะล่ะ เฮ้ยมันเยอะ มันเยอะ มันเยอะจริง มันเยอะจริง ใจเย็น โอเค มามี support อะมี support ส่วนตัวทำไมอะ ชาวบ้านเรียก โอ๊ย มันเอาอย่างนี้เลยเหรอ มันบุกเข้ามาในฐานเลยเหรอ มีความเกรงใจบ้างดิ มีความเกรงใจบ้างดิเฮ้ย เกือบ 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 โอ้ สวยงาม support ดีมากครับ support ดีมาก ต่อเลย สวย ยาวไป ยาวไป สวยงาม ป้อมว่าไง ป้อมว่าไง มีใครจะแท้งไหม โอ้มา แท้งเหรอ โอ้ นึกว่าจะแท้ง เดินเข้าไปแล้วเดินออก ผมแท้งไม่ไหวนะ จริงๆลิปโป้แท้งได้นะ กด skill 3แล้วแท้งอ่ะ สวยงาม ได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไหม มังกร โอเคไป มังกร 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 เฮ้ย มันมาว่ะ มันมาว่ะ เดี๋ยว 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 นาคลอส นาคลอสเหรอ นาคลอสเหรอ เปี้ยง ตบปิวเหมือนแมลงวันครับผม EP 2 นะ ใครที่ติดตามคลิปผมอยู่ก็จะ รู้นะผมว่าผมเคยทำคลิปตบปลิวไปแล้ว นี่ไง จะเอาปะล่ะ เฮ้ย ผมสู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้ เลือดผมน้อยกว่า คือผมทำคลิปไปแล้วนะครับผมลงเมื่อวานใช่ไหม ตบปลิวนาคลอสอะ วันนี้ก็ตบปลิวอีกแล้วนะครับผม สวยงาม มังกรต่อเลยมา เร็วๆเร็วรวมกลุ่ม บุบบับ group up นั่นเองนะครับผม บุบบับ ตีไป ตี ให้ไวครับ ให้ไว สวยงาม ตามท้องเรื่อง มันอยู่ มันอยู่ มันอยู่เนี่ย มันอยู่เนี่ย หามันหน่อย หามันหน่อย เฮ้ย นาคลอสมาว่ะ ว่าไง ลิโป้ ว่าไง จะเอาไหม โอเค โอเค บวกไปก่อน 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 <laughs> หน้าสั่นอะ skill 3อย่างแรงตัวนี้ กระโดดฟันทีนี่ แทงก็แทงเถอะ มา เอา buff ฟ้าให้ริวเหมือนเดิมครับ ขอ buff นะ กดไปก่อน อ้าว ไอตัวตลก อ๋อ สงสัยว่าติด ไอตัวตลกมันคงไม่ได้ตั้งใจร้ายครับผม แต่ว่าติดพิษนะ น่าจะติดพิษจาก skill ติดตัวของมันนั่นเอง เสียดายครับ ไม่เป็นไร ไอตัวตลกก็ heal ได้เหมือนกันนะ กด skill 1 heal รัวๆ skill 1หรือ skill 2วะลืม เอาไหมเอาไหมเอาไหมอ้อมหลังแล้ว อ้อมหลังแล้ว อ้อมหลังแล้ว มาเลย มาเลย พี่โป้ นี่ หน้าสั่น แต่ผมน่าจะไม่รอด แต่ว่าได้ kill 2ก็คุ้มครับผม ได้ป้อมด้วยได้ kill 2ด้วยนะ หลิวสวย รู้สึกว่าหลิวนี่น่าจะเล่นเพน่าโหดสุดแล้วมั้ง ตั้งแต่ที่เล่นด้วยกันมาตั้งนานนะหลิว กดฮิวด้วยครับ เพิ่มความในการโจมตี ไม่ไหวก็ถอยนะ เหลือพื้นที่ไว้ให้กูได้เล่นบ้าง <laughs> สกอร์ยังไม่ค่อยกระดิกเลยเกมนี้ ต้องรีบทำสกอร์ครับผม เพื่อความสวยงามของคลิปนั่นเอง โอเค ฟาร์มไป ติดคลิปรัวๆนะ โอเค ได้มุรามาสะละ ทีนี้แหละพร้อมลุย ถึงไหนถึงกันครับผม มังกรเกิด มาหน่อย ช่วยกันตีมังกรหน่อยเพื่อน แต่นาครอสมันยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ เอาหลังเนี่ย หลังนี่อ่ะ หลังเนี่ย ชัตดาวไปดิ ปิดเครื่องไปดิ เฮ้ย มันจะ skill 3 สวยแล้วไง เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่รอดครับ เกือบรอด เกือบรอด เกือบนะ ลิโป้ตบ สะบัดนาครอส ยังไง จะขึ้นจบเลยหรือว่าจะตีมังกรก่อน น่าจะเอาป้อมล่างนะ น่าจะจบป้อมล่างกัน ว้าว ออนสล็อตละ ลิโป้ ยังไง ลิโป้ เฮ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ สวย แล้วไปยืนเฉยทำไมเนี่ย ตี มีดูดเลือด ลิโป้บอกมีดูดเลือดแล้วทำไมอะ ดูดเลือดหมด ว้าว รอดด้วยนะครับ ลิโป้นี่เล่นเป็นงานนะเนี่ย มังกรให้มา โอ้ จะบวก เฮ้ย เจอ มันดักหลัง มันดักหลัง จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม เอาดิ จะเอาใช่ไหม เอาดิ จะเอาใช่ไหม ตกลงว่านายจะเอากับเราใช่ไหม โอ้โห ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ต้อง นี่ไง ฟันหน้าหัก ทำไม วิลเลต วิลเลต จะทำไมครับ จะทำไมครับ ต่อปะล่ะ ยาวไปนะ ยาวไปนะ จังหวะนี้ ห้าวมากครับผม ห้าวมาก ห้าวมาก ห้าวตีนมาก ฟันหน้าสั่นไปดิ จบเกมเลย ได้เวลาละ นี่ เอาวะล่ะ นาครอสเหรอ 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 <laughs> ตบล่วงเป็นแมลงวันอะ นาครอสอะ ยิง อัลติเมทเหมือนกันนะผมอะ เล่นสนุกจริงครับผมสาย damage คือเล่นสาย damage อะ damage มันจะค่อนข้างเยอะทำให้ skill ของเราค่อนข้างแบบ มีประสิทธิภาพนะครับผมทำให้การเล่นสนุกขึ้น เล่นสาย damage นี่ก็ขอแนะนำเหมือนกันนะสำหรับไอเทมเซตนี้ก็สามารถลองนำไปใช้กันดูได้นะครับผม ใช้ได้จริงนะเล่นค่อนข้างสนุกเล่นค่อนข้างมันนะครับเซตนี้ ฝากกดไลค์คลิปแล้วฝากกด Subscribe Channel เหมือนเดิมนะครับเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ